โฆษณาน้ำมันมันก็จะมีภาพจำหลายๆภาพเช่นภาพกระบอกสูบภาพการจุดระเบิด แต่อันเนี้ยมันมี visual ที่ดูแปลกตาไปจากโฆษณาน้ำมันที่คุ้นเคย โจทย์ที่ผมได้รับมาคือโจทย์ของน้ำมันบางจากไฮพรีเมียมจากโจทย์ก็คือว่าทำยังไงให้รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่สะอาดที่สุดไอ้การทดลองอันนี้เหมือนเป็นการเปรียบเปรยระหว่างความแรงที่มาพร้อมกับการปกป้อง การทดลองอันนี้มันอยู่ในห้องที่คลีนมากๆแน่นอนอยู่แล้วเราอยากสื่อถึงความสะอาด ไอ้ตัวสแตนเลสเองที่เป็น plate เนี่ยอยากให้มันใกล้เคียงกับ material ของเครื่องยนต์รถทรายสื่อถึงสิ่งสกปรก เทคนิคนี้มันเรียกว่า cymatic การเอาคลื่นเสียงจากเครื่องรถยนต์ไปเข้าเครื่องกำเนิดเสียงเป็นสัญญาณเข้ามาที่แอมไปสู่ลำโพงลำโพงมันสั่นสะเทือนไปที่ plate ไอ้ทรายที่เราวางอยู่ข้างบนซึ่งเราก็เปรียบเทียบว่ามันคือสิ่งสกปรกมันก็กระเด็นจนเห็น plate ที่สะอาด คือเราอยากให้รู้สึกว่าน้ำมันบางจากเป็นน้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงมีความพรีเมียมสูง และนี่คือผลลัพธ์ที่เราทำได้
บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรงปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน ทั้ง High Premium เก้าสิบเจ็ด และ High Premium Diesel S เฉพาะที่บางจาก